ครับขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็ มีหลายคลิปเนาะสมาชิกบางท่านอาจจะไม่เข้าไอ้เรียกว่าอะไรไม่เข้าใจแนวทางนะครับ ผมไม่ได้สอนสูตรนะครับก็ขอเน้นย้ำอีกรอบนะผมไม่ได้สอนสูตรในการคิดการคำนวณนะครับ เพราะว่าสูตรนะครับมันเป็นสูตรที่ เขาเรียกว่ามันไม่คงที่หรอกนะครับมันไม่ตายตัว มันต้องปรับเปลี่ยนไปตามกำลังวันนะครับมันต้องปรับเปลี่ยนไปตามผลออก นะครับ ฉะนั้นจะให้เดินสูตร เดียวแล้วสอน บอกวิธีคิดนะครับ ผมว่าคลิปหนึ่งนะครับมันก็ได้แค่แนวทางเดียวนะครับฉะนั้น หลายๆคลิปที่ผมลงให้นะครับอย่างน้อยแต่ละคลิปนะครับก็อย่างน้อย สองถึงสาม แนวทางนะครับแต่ละวัน แต่มามาสอนวิธีคิดการคำนวณนะครับมันก็ เยอะเหมือนกันนะครับแต่ละคลิปนะครับ ฉะนั้นเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนะครับผมก็คิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเลขเด่นผมก็คิดมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเลขเด่นแนวทางของผมผมให้สองตัวนะครับ ผมก็พูดตรงๆเนาะก็แนวทางนะเราไม่รู้หรอกว่าผลมันจะออกตัวไหนนะครับ ถ้ามันออกตัวไหนนะครับผมก็เน้นให้ตัวที่ออกนั่นแหละนะครับ ถ้าเรารู้นะครับแต่ว่านี่มันเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์อนาคตล่วงหน้าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาตัวไหนนะครับมันไม่มีใครทราบนะครับ ฉะนั้นแนวทางนะครับผมก็พูดแล้วเลขเด่นของผมสองตัวนะครับท่านชอบตัวไหน ท่านก็นำไปจับกับตัวประกบ นะครับ ท่านชอบหนึ่งท่านก็จับหนึ่งท่านชอบเก้าท่านก็จับเก้านะครับส่วนใหญ่ผมจะเน้นสองตัวคือหกชุดคือยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับ หรือตัวที่เติมมาก็ได้ตัวแทนเขาก็ได้ท่านไม่เอาตัวนี้ท่านก็เอาสองตัวนี้ก็ได้นะครับก็เลือก เป็นเป็นทางเลือกนะครับแนวทางมันไม่ใช่ เจาะจงว่ามันต้องมาแน่นอนนะครับ ฉะนั้นแนวทางนะครับการคิดการคำนวณนะครับบางท่านต้องการตัวเดียวหรือว่าเล่นแบบวัดดวงวัดใจนะครับผมก็แนะนำท่านก็ลองไป ติดตามอาจารย์ท่านอื่นๆที่เขาให้ตัวเดียวดูนะครับเพราะว่าการให้ตัวเดียวบางทีมันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันแต่สองตัวหรือสามตัวหรือตัวเดียวมันมันเสี่ยงหมดแหละนะครับ ท่านก็ลองไปติดตามหลายๆ ที่ดูนะครับ ครับก็มาเข้าแนวทางกันเลยเนาะนะครับก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ แนวทางของผมนะครับเลขเด่นสองตัวยึดเลขเด่นเป็นหลักนะครับถ้าท่านชอบเก้าจับเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดชอบหนึ่งก็หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับในคลิปผมก็แนะนำไปแล้วตัวที่ผมเน้นให้นะครับคือ หนึ่งห้า มันมีเลขเด่นอยู่สามตัวท่านก็จับที่เก้าห้า หนึ่งห้า เจ็ดห้า ผมก็พูดไปในคลิปแล้วเนาะนะครับแต่วันนี้ก็มาดูผลออกออกแปด เจ็ด ห้า เก้า ห้าก็มาหมดเลย เจ็ด ห้าตัวกัน เดี๋ยวผมกันเลขเจ็ดไว้เป็นเจ็ด ห้า ส่วนเก้าตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับก็เข้าที่เก้า ห้า เจ็ด ห้าก็อยู่ในชุดวินอยู่แล้วเนี่ยท่านวินยังไงท่านก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ตัวที่ว่ามันเน้นเลขหนึ่งไม่เข้านะครับหนึ่งมันไม่มามาตัวแทนก็คือเลขเจ็ด เจ็ด ห้าเนี่ยผมกันไว้ให้ หนึ่ง ห้าผมก็จับ เก้า ห้าผมไม่ได้จับเพราะว่าผมไม่ได้เน้นนะครับฉะนั้นผลออกเจ็ด ห้า เก้า ห้าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ แล้วต่อที่รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผลออกสี่ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง วันนี้ในที่เจ็ดกับหนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดมันก็มาทั้งสองตัวมาด้วยกันนะครับแต่ผมเจาะไม่เข้า ตัวที่ผมเจาะคือสามแต่ว่า เลขเด่นมันไม่เข้าเลขสามมันมาตัวประกบมันมาด้วยกันสาม สี่ ฉะนั้นท่านที่วินจะได้นะครับท่านที่วินวินสองตัว นะครับ ท่านจะได้ส่วนใครวิ่งลูกก็ได้หนึ่งกับเจ็ดนะระวังครับว่าท่านเล่นหนึ่งระวังเจ็ดเนี่ยได้ทั้งสองตัวถ้ามันเข้านะครับ แล้วก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดแล้วก็ตัวประกบมาด้วยกันนะครับก็เจาะไม่เข้าเนาะก็เจาะให้เนี่ยเจ็ดสามผมกันไว้ มันไม่มามันก็เลขตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับ คือ ถามว่าชุดบินใครบินสองตัวได้ทั้งสองแนวทางเลยนะครับ ครับเอามาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่สี่ครับ ใครที่ได้ก็ดีใจด้วยเนาะสำหรับรอบเช้า รอบบ่ายก็เข้าวิ่งรูดนะครับเจาะไม่เข้า ครับก็มาตามมาต่อนะครับวันที่สี่ เดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางผมก็พูดไปแล้วต้นคลิปเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะมันย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ เรามาดูเลขเด่น วันที่สี่นะครับนิเคอิเช้าวันนี้ผมให้สี่กับหก ผมเน้นในที่เลขหก เนี่ยหก ตามจริงแล้วหกมันก็ระวังเลขเก้า นะครับหกก็ระวังเก้า ท่านจะเล่นสี่สามตัวเนี่ยตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ เจ็ดนะครับท่านไม่ชอบเจ็ดท่านก็จับแปดก็ได้ท่านไม่ชอบแปดท่านก็จับเก้าก็ได้มันเป็นทางเลือก แต่เน้นผมเน้นตามสูตรผมเน้นในที่เลขเจ็ดก็คือสามหกเจ็ด สามตัวมันก็จับได้สามหกเจ็ด ส่วนชุดวินก็ตามนี้เลยนะครับวันนี้เอาเลขเด่นกับนี่มารวมกันเลย เลขเด่นอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวประกบอยู่ข้างหลังสามตัว เก็บเลขเด่นเป็นหลักท่านก็จับไปเลยสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับหกชุด ถ้าท่านจะจับเต็มทั้งหมดก็ตัวประกบมาด้วยกันก็จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้านะครับ สำหรับท่านที่ไม่เข้าใจเนาะที่เข้ามาใหม่ กับต่อที่เลขเด่น รอบบ่ายนะครับผมให้ที่ ศูนย์กับหนึ่งวันนี้เน้นที่เลขหนึ่ง หนึ่งก็ระวังเลขเจ็ด เพราะแนวทางของผมเวลาผมเน้นนะครับเวลาเน้นหกมันชอบมาเก้าเน้นหนึ่งมันชอบมาเจ็ด หรือว่าผมเน้นเก้ามันมาหกเน้นเจ็ดมันมาหนึ่งเนี่ยฉะนั้นมันทิ้งกันไม่ได้นะครับ <coughs> ถ้าท่านคิดว่าเลขมันเยอะนะครับผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนชุดวินก็ตามนี้เลยนะครับศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะครับชอบศูนย์ก็จับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ชอบหนึ่งผมก็จับไปแล้วนะครับวันนี้ผมเน้นหน้าที่หนึ่ง เก้า สามตัวก็สอง หนึ่ง เก้า สำหรับนิเคอิ นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับทางนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชคกันในวันที่สี่ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ